สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้หญิงพาทุกคนมาดูคอนโดในฝันของหญิงเองนะคะ เป็นคอนโดที่อยู่ติดรถไฟฟ้าแล้วก็เห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยา ที่สำคัญคือราคาจับต้องได้ค่ะ ไม่แพงเลย เริ่มต้นเพียงแค่ 1 ล้านกว่าๆนะคะ นั่นก็คือโครงการ The Trust Condo at BTS เอราวัณจาก Q House นั่นเองค่ะ ที่ตั้งของตัวโครงการนะคะ จะอยู่ติดถนนใหญ่สุขุมวิทนะคะ ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการค่ะคุณผู้ชมอยู่ฝั่งขาเข้านะคะ ขับรถไปหน่อยเดียวก็จะเจอกับทางด่วนด่านบางพลีสุขสวัสดิ์ค่ะ ข้ามไปโซนพระประแดงได้นะคะ หรือว่าจะไปใช้ทางด่วนวงแหวนกาญจนาภิเษกก็ได้ค่ะ เชื่อมเข้าโซนบางนาตราดก็ไม่ยากค่ะคุณผู้ชม หรือว่าจะเข้าเมืองโซนสุขุมวิทก็สามารถใช้ถนนหลักเส้นนี้ได้เลยค่ะ และตรงนี้ก็สามารถเดินทางเชื่อมต่อกับถนนหลักในโซนนี้ได้ครบ ไม่ว่าจะเป็นถนนศรีนครินทร์ถนนเทพารักษ์ก็เดินทางได้สะดวกสบายค่ะ ที่สำคัญเลยอย่างที่บอกไปคือเป็นคอนโดที่อยู่ติดรถไฟฟ้าค่ะ ด้านหน้าโครงการนะคะก็คือ BTS สถานีช้างเอราวัณค่ะ คุณสามารถนั่งรถไฟฟ้าแบบต่อเดียวนะคะ เชื่อมเข้าโซนใจกลางเมืองได้เลยนะคะ ไปถึงสถานีสยามไปสุขุมวิทนะคะ ทองหล่อเอกมัย พร้อมพงษ์อโศกได้หมดเลย ภายในเวลาไม่กี่นาทีนะคะ อย่างเมื่อเช้านะคะ หญิงนั่งรถไฟฟ้ามาจากสถานีพระโขนงมาที่สถานีช้างเอราวัณใช้เวลาเพียงแค่ 10 นาทีเท่านั้นสะดวกสบายจริงๆ เดี๋ยวเราเข้าไปดูรายละเอียดโครงการด้านในกันค่ะคุณผู้ชม พอคุณมาถึงตรงนี้นะคะ ก็จะมีทางเดินเข้าไปตัวอาคารนะคะ ที่จะมีหลังคาให้บังแดดบังลมบังฝนได้สบายๆเลยค่ะ โครงการพัฒนาบนแปลงที่ดินรวมประมาณ 7 ไร่กว่าๆค่ะ เป็นคอนโดมิเนียม high-rise นะคะ สูง 30 ชั้น มีห้องพักอาศัยทั้งหมด 1,570 และมีที่จอดรถให้อยู่ที่ 476 คัน ไม่รวมจอดซ้อนคันค่ะสำหรับชั้น 1 ไปจนถึงชั้น 4 เนี่ยจะเป็นพื้นที่จอดรถค่ะ ส่วนห้องพักอาศัยเริ่มที่ชั้น 3 ไปจนถึงชั้น 30 ค่ะ แล้วก็จะมี Main Facility ที่บริเวณชั้น 5 ค่ะคุณผู้ชม และด้านหลังของหญิงนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ drop off หรือว่าจุดรับส่งในร่มก่อนที่จะเข้าสู่ตัวอาคารแล้วก็ล็อบบี้ค่ะ และบริเวณด้านนี้นะคะก็จะเป็นพื้นที่สวนสีเขียวด้านหน้าอาคาร แล้วก็จะมีอีกจุดหนึ่งด้านหลังอาคารค่ะ มีพื้นที่ให้คุณได้มานั่งเล่นพักผ่อนเปลี่ยนบรรยากาศค่ะ ในช่วงตอนเช้าๆหรือว่าตอนเย็นๆนะคะ อากาศดีมากๆเลยค่ะ และด้านในคุณผู้ชมค่ะจะมีร้านค้าร้านอาหารรวมๆแล้ว 7 ร้านค่ะ ในอนาคตจะเปิดให้บริการอำนวยความสะดวกสบายสำหรับผู้อยู่อาศัยครบทั้ง 7 ร้าน เดี๋ยวเราเข้าไปดูรายละเอียดตัวอาคารด้านในกันค่ะ เข้ามาสู่ด้านในล็อบบี้นะคะคุณผู้ชมประตูด้านหน้าเนี่ยจะเปิดปิดแบบอัตโนมัติค่ะพอเดินเข้ามาตรงนี้ก็จะมีรปภ.คอยดูแลความปลอดภัยค่ะรวมถึงมีจุดคัดกรองค่ะจุดตรวจวัดอุณหภูมิแล้วก็มีเจลแอลกอฮอล์สำหรับบริการลูกบ้านด้วยค่ะ ด้านในล็อบบี้นะคะพื้นที่โอ่โถงมากๆปลอดโปร่งสบายตาค่ะคุณผู้ชมด้วยความที่เขาออกแบบให้เพดานสูงหรือว่าเป็นแบบ double volume ค่ะบวกกับการออกแบบให้ผนังฝั่งทางด้านนอกนะคะเป็นกระจกเกือบทั้งหมดทำให้รับแสงรับลมธรรมชาติได้เต็มๆเลยค่ะแล้วก็เป็นการเชื่อมต่อกันระหว่างโซนด้านนอกแล้วก็โซนด้านในได้เป็นอย่างดีเวลาเรามานั่งใช้บริการในตรงนี้ค่ะจะไม่รู้สึกอึดอัดแล้วก็นั่งสบายค่ะสังเกตดูว่าโครงการออกแบบให้มีพื้นที่นั่งหลายจุดแล้วก็มีระยะห่างพอสมควรเลยค่ะเรียกได้ว่าเป็นการใช้ชีวิตแบบ New Normal ค่ะให้คุณได้ใช้พื้นที่ตรงนี้ในรูปแบบ Social Distancing เต็มที่เลยค่ะ ด้านหลังของหญิงนะคะเป็นพื้นที่เข้าสู่ตัวอาคารแล้วก็เป็นโถงลิฟต์ค่ะส่วนทางด้านซ้ายมือเชื่อมไปพื้นที่จอดรถแล้วก็มีห้องน้ำบริการค่ะเรื่องระบบรักษาความปลอดภัยโครงการดูแลกันตลอด 24 ชั่วโมงนะคะเข้าออกโครงการด้วยระบบคีย์การ์ดค่ะมีรปภ.แล้วก็มีกล้องวงจรปิด CCTV ทั่วทั้งโครงการแล้วก็ทุกๆชั้นของอาคารพักอาศัยค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในนะคะซึ่งก็ต้องใช้คีย์การ์ดผ่านเข้าไปค่ะ โครงการมีลิฟต์โดยสารบริการอยู่ที่ 6 ตัวค่ะซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับผู้อยู่อาศัยค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีลิฟต์ service อีก 2 ตัวค่ะซึ่งลิฟต์ที่นี่ก็จะเป็นแบบล็อกชั้นนะคะเพิ่มความปลอดภัยในการอยู่อาศัยไปได้เฉพาะชั้นที่เราพักอาศัยแล้วก็โซนพื้นที่ส่วนกลางเท่านั้นค่ะ ก่อนที่จะไปดูห้องตัวอย่างค่ะหญิงพาคุณแวะที่ชั้น 5 นะคะซึ่งเป็น Main Facility ของโครงการค่ะแบ่งออกเป็น 2 โซนนะคะก็คือด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังอาคารค่ะมีทั้งพื้นที่ที่เป็น Indoor แล้วก็ Outdoor ค่ะบริเวณนี้เป็นพื้นที่สวนสีเขียวขนาดใหญ่นะคะมีมุมนั่งเล่นพักผ่อนมี Relax Pavilion แล้วก็ Daybed ค่ะให้คุณได้มานั่งเล่นสบายๆผ่อนคลายกับบรรยากาศพื้นที่สวนสีเขียวร่มรื่นแบบนี้เลยค่ะทำงานมาเหนื่อยๆนะคะมานั่งพักผ่อนมุมนี้หายเหนื่อยแน่นอนค่ะ และจากชั้นนี้นะคะสามารถมองออกไปเห็นวิวรถไฟฟ้า BTS สถานีช้างเอราวัณได้ด้วยค่ะ ส่วนด้านในนะคะก็จะมีพื้นที่ของ Kids Room Library Room ค่ะรวมถึงชั้นบนค่ะเป็นฟิตเนสนะคะที่สามารถ take view พื้นที่สวนสีเขียวตรงนี้ได้แล้วก็วิวสระว่ายน้ำฝั่งทางด้านโน้นเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ส่วนอีกโซนหนึ่งนะคะก็จะเป็นพื้นที่ของสระว่ายน้ำระบบเกลือขนาดใหญ่ค่ะที่มีขนาดอยู่ที่ 16 คูณ 27 เมตรค่ะแยกสระผู้ใหญ่แล้วก็สระเด็กไว้ให้เรียบร้อยรวมถึงมีพื้นที่นั่งรอบๆสระแบบนี้ด้วยนะคะแล้วก็มีพื้นที่สวนสีเขียวต้นไม้กระจายอยู่ตามจุดต่างๆค่ะให้ได้บรรยากาศเหมือนคุณอยู่รีสอร์ทเลยค่ะ ดูส่วนกลางกันแล้วเดี๋ยวเราไปดูห้องตัวอย่างกันค่ะซึ่งตอนนี้โครงการมีห้องให้เลือก 3 รูปแบบค่ะนั่นก็คือแบบ Studio นะคะพื้นที่ใช้สอย 23.50 ตารางเมตรแบบ one Bedroom ค่ะพื้นที่ใช้สอย 28.50 ตารางเมตรและแบบ 2 Bedrooms ค่ะพื้นที่ใช้สอย 57 ตารางเมตรวันนี้เราจะพาดูห้องตัวอย่าง 2 ห้องด้วยกันค่ะนั่นก็คือแบบ Studio และก็แบบ one Bedroom ค่ะ เริ่มกันที่ห้องตัวอย่างแรกค่ะแบบ Studio นะคะพื้นที่ใช้สอย 23.50 ตารางเมตรห้องนี้เลยค่ะโครงการขายห้องพร้อมเฟอร์นิเจอร์แบบ Fully Furnished พร้อมเข้าอยู่แค่คุณหิ้วกระเป๋าเสื้อผ้าก็เข้ามาอยู่ที่โครงการได้เลยค่ะได้อะไรบ้างนะคะชุดโซฟาชั้นวางทีวีเตียงนอน built-in ตู้เสื้อผ้าชุดครัวโต๊ะรับประทานอาหารครบสำหรับการอยู่อาศัยแล้วก็ให้แอร์1เครื่องด้วยเรามาดู layout ดีกว่านะคะพอคุณเปิดประตูเข้ามามุมนี้จะเป็นมุมนั่งเล่นพักผ่อนที่สามารถวางชุดโซฟาขนาด2ที่นั่งนะคะขนาดพอดีแหละสำหรับการใช้งานอยู่คนเดียวสบายๆเลยสำหรับห้องนี้นะคะแล้วระยะห่างจากจอทีวีเนี่ยถือว่ากำลังพอดีค่ะใส่ทีวีขนาด 30-40 นิ้วได้สบายๆเลยค่ะต่อเนื่องเข้ามาด้านในนะคะก็จะเป็นมุมห้องนอนละซึ่งห้องนอนเนี่ยโครงการก็ให้เตียงขนาด 5 ฟุตแบบนี้มาด้วยค่ะและผนังฝั่งทางด้านนอกค่ะมีหน้าต่างบานใหญ่แล้วก็บานฟิกด้านล่างทำให้รับแสงแล้วก็รับลมธรรมชาติได้ดีบรรยากาศในห้องเนี่ยดูปลอดโปร่งเพิ่มขึ้นมานะคะสำหรับห้องเนี่ยเพดานจะสูงอยู่ที่ 2.4 เมตรค่ะคุณผู้ชมผนังนะคะจะเป็นฉาบเรียบทาสีจะไม่ได้ติดวอลเปเปอร์ให้แบบห้องตัวอย่างค่ะส่วนพื้นจะเป็นลามิเนตทั้งห้องนะคะ ยังไม่หมดโซนนี้นะคะโครงการให้ built-in ตู้เสื้อผ้ามาด้วย โครงการเขาออกแบบห้องนะคะให้แบ่งเป็น2โซนก็คือโซนนี้สำหรับพักอาศัย living area แล้วก็ห้องนอน และโซนนี้เป็น service area ค่ะเป็นห้องครัวแล้วก็ห้องน้ำนะคะซึ่งถ้าเป็นห้องมาตรฐานเนี่ยจะเปิดโล่งแต่อันนี้โครงการตกแต่งให้ดูเป็นไอเดียว่าถ้าเราอยากจะกั้นส่วนล่ะได้ไหมสามารถติด ประตูกระจกบานสไลด์แบบห้องตัวอย่างนี้ได้เลยนะคะใครอยากทำอาหารเพื่อที่กลิ่นจะได้ไม่ไปรบกวนในโซนห้องพักอาศัยก็ได้เช่นเดียวกันซึ่งครัวเนี่ยโครงการก็ให้ชุดครัว Starmart มานะคะ top เนี่ยจะเป็นลามิเนตค่ะมีซิงค์ล้างจานให้มีชั้นเก็บของให้ครบเลยสำหรับการใช้งานแต่จะไม่มีเตาไฟฟ้าแล้วก็ไม่มีเครื่องดูดควันค่ะครัวก็จะอยู่ติดกับระเบียงค่ะข้อดีคือ ระบายกลิ่นได้ดีนะคะ อากาศถ่ายเทได้สะดวกค่ะ ส่วนด้านนี้ค่ะเป็นพื้นที่ของห้องน้ำค่ะคุณผู้ชม ซึ่งโครงการแยกส่วนเปียกส่วนแห้งไว้ให้เรียบร้อย สุขภัณฑ์ให้มาครบเซตตกแต่งให้แบบนี้เลยนะคะ อีกห้องตัวอย่างหนึ่งนะคะแบบ one bedroom ค่ะ พื้นที่ใช้สอย 28.50 ตารางเมตรค่ะ ยังคงคอนเซปต์ห้องแบบพร้อมเฟอร์นิเจอร์เหมือนเดิมค่ะคุณผู้ชม พอเปิดประตูเข้ามานะคะ layout จะเป็นแบบนี้พื้นที่โล่งๆเลยค่ะ เป็น common area มุมนี้วางโต๊ะรับประทานอาหารขนาด 2 ที่นั่งได้ อันนี้โครงการให้มาด้วยนะคะ ต่อเนื่องเข้ามาด้านในเป็นมุมนั่งเล่นพักผ่อน ชุดโซฟาชั้นวางทีวี อันนี้โครงการก็จัดให้ครบเซตเลยค่ะ ข้อดีของ layout นี้ก็คือโครงการออกแบบให้มุมนั่งเล่นนะคะ เชื่อมต่อกับระเบียง เพราะว่าเราจะสามารถ take view สวยๆ ด้านนอกได้แบบเต็มๆเลยค่ะ ซึ่งวิวห้องนี้ก็คือมองออกไปเป็นพื้นที่สีเขียว แล้วก็วิวแม่น้ำเจ้าพระยาสวยมากๆเลยค่ะ ส่วนอีกโซนตรงนี้นะคะ จากมุมหน้าห้องเนี่ยก็เชื่อมต่อมาที่มุมครัว ซึ่งครัวเนี่ยถ้าเป็นห้องมาตรฐานนะคะ จะเปิดโล่งเชื่อมต่อถึงกัน แต่ว่าอันนี้โครงการตกแต่งให้คุณดูเป็นไอเดียว่า ถ้าเกิดว่าใครอยากจะกั้นสัดส่วนเพื่อการใช้งานได้สะดวกสบายเพิ่มมากขึ้น ก็ทำเป็นประตูกระจกบานสไลด์แบบห้องตัวอย่างนี้ได้ค่ะ และครัวนะคะ โครงการก็ให้ชุดครัวนะคะ ตู้เก็บของแล้วก็ซิงค์ล้างจานมาครบเซตค่ะ ยกเว้นเตาไฟฟ้าและเครื่องดูดควันนะคะ ที่โครงการไม่ได้แถมมาด้วยค่ะ ชุดครัวนี่ก็เป็นของ Star Mart นะคะ ใช้งานได้สะดวกเลย ต่อเนื่องมาตรงนี้เป็นห้องน้ำค่ะ แยกส่วนเปียกส่วนแห้งไว้ให้เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะคะ มาตรฐานเหมือนห้องเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ ยกเว้นฉากกั้นอาบน้ำที่โครงการจะไม่ได้ให้มาค่ะ และโซนนี้ค่ะเป็นพื้นที่ของห้องนอนส่วนตัวของคุณ ได้ความเป็นส่วนตัวนะทำเป็นประตูบานผลักแบบนี้นะคะ พื้นที่ใช้สอยด้านในเนี่ยคุณวางเตียงได้ 5 ฟุตแบบห้องตัวอย่างนี้เลย ซึ่งเตียงอันนี้โครงการก็แถมมาให้ค่ะ ผนังฝั่งทางด้านนอก มีหน้าต่างบานใหญ่ มีช่องแสงให้ทำให้บรรยากาศภายในห้องเนี่ยดูปลอดโปร่งแล้วก็อยู่สบายเพิ่มมากขึ้น ห้องนี้นะอยู่กัน 2 คนได้สบายๆเลยค่ะ คู่แฟนกันสามีภรรยานะคะ อยู่ด้วยกันได้ มุมนี้โครงการให้ตู้เสื้อผ้าที่เป็น built-in มาด้วยนะคะ เก็บของได้เยอะเป็นประตูบานสไลด์แบบนี้คุณผู้ชมนะคะ ประหยัดพื้นที่แล้วก็ใช้งานได้สะดวกค่ะ ยังไม่หมดค่ะ ฟังก์ชันตรงนี้เป็นมุมแต่งตัว อันนี้โครงการทำมาให้แบบนี้เลยนะคะ กระจกเงาแล้วก็ชั้นวางของ The Trust Condo at BTS เอราวัณที่นี่นะคะ ตอบโจทย์สำหรับคนที่กำลังมองหาคอนโดบนทำเลที่เดินทางสะดวก ติดรถไฟฟ้าเชื่อมต่อเข้าเมืองได้ง่ายที่สำคัญคือวิวแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ ในราคาที่คุณจับต้องได้เริ่มต้นเพียงแค่ 1 ล้านกว่าๆนะคะทำเลติดถนนใหญ่เดินทางเชื่อมต่อเข้าเมืองได้สะดวกสบายค่ะ กับพื้นที่ส่วนกลางขนาดใหญ่รองรับทุกๆกิจกรรมของการใช้ชีวิตค่ะ และมีห้องฟังก์ชันครบนะคะ ที่เป็นห้องพร้อมเฟอร์นิเจอร์ ตกแต่งพร้อมเข้าอยู่ ให้คุณหิ้วกระเป๋าเสื้อผ้าเข้ามาอยู่อาศัยได้เลย เพราะว่าที่นี่เป็นคอนโดพร้อมอยู่ค่ะ ยังไงใครที่สนใจโครงการนะคะ สามารถแวะมาดูห้องตัวอย่างมาดูบรรยากาศสวยๆ ได้ที่โครงการได้เลยค่ะ สุดท้ายนี้ค่ะ ฝากกดติดตามกด subscribe ช่อง Home Buyers ของเราไว้ด้วยค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดโครงการดีๆ ที่เรามาอัปเดตให้ได้ดูกันเรื่อยๆสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปละค่ะ